อยู่ในเสื้อสีแสดแถบน้ำเงินครับ นัดแรกนั้นเสมอมา เสมอให้กับทางด้านของเรือนจำรัตนบุรีครับ 0-0 ส่วน BlackMarket เองครับ นัดแรกนั้นพ่ายให้กับเรือนจำรัตนบุรีมา 0-4 ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่ก่อนเกมครับ BlackMarket ชนะแผลเดียวเท่านั้น
มามามาขนมขนมขนม <laughs> ขนมมาหล่อแล้วเนี่ย คนผากกินบ่ได้ไม่ค่าข้อ <laughs> ค่าข้ออีหลีเลย มันแห้ง <laughs>
สัญญาณสนามสอง
ได้เรียกว่าได้ยำบ่เนี่ย
เดี๋ยวเบสได้เพชรขึ้นนำครับ
ครับ 20 นาทีครับพื้นที่ตรงนี้ยกย่อให้กับทั้งสองทีม
เรียนตัวกันไปครับทางด้านวัยรุ่นยุค 90 ไปที่ธีรกรน้ำดีครับ
รุ่นนี้
ธีรกร
นัดที่ 2ของทั้งสองทีมครับ
บอลมาที่หมายเลข10 บอลอยู่
ภายใต้ Black Market โอ้ชื่อนี้
ที่ สายสี
มีทุกรุ่นครับ
เกินคนหนึ่ง
ทุกพื้นที่สนามที่มีจัดการแข่งขันครับทุกทัวร์นาเมนต์
แปดแปด แปดคน
Black Market
เหลืองแปดคน <laughs> โอ้ออกมา
ยังสิลงหลายแท้
ไปที่สุรชัยครับ สุรชัยแสงทองคือลามาไปเล่นหมายเลข6ครับทางด้านอุทัยจันแดง
<laughs>
อุทัยไปที่วายุพัฒน์
ได้ทักทายก่อนนะครับ
ค่อยๆวางมา
สุนิสายิงยัดมาลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ที่สวยครับสุรชัยขึ้นมา
เหนียวเหรอ
ไปทางด้านจิรพงศ์ บังเอาไว้เหลี่ยมนี้จิรพงศ์ได้เปรียบคือลามาให้ธีรกรครับธีรกรง้างเท้าหลอกไปที่วายุพัฒน์
ออกส้นมาครับของด้านแบ็คมาร์เก็ตยังโดนบังบอลอยู่เกี่ยวบอลไม่ได้ไม่ผ่านครับของด้านสุนิสาแหวกมาเองวนได้หรือเปล่าครับติดเครื่องได้ไหมของด้าน
หมายเลข10 ครับวายุพัฒน์แต่มา แต่ไม่ผ่านทางด้านหมายเลข 4 ครับทางด้านอภินันยนต์ครับ อภินันยนต์ ชำนาญดี
วรวินครับ ถ้าชื่อไม่ผิดนะถ้าชื่อผิดยังไงขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ
พูดครับ
โยกตัดมาให้บอลมาที่เพื่อนครับของด้านสุนิสายังไงลูกนี้เปิดบอลมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านบล็อกครับตามมาเล่นได้
ให้ เวลาที่เราลงไปครับ
ยังมีเพื่อนเติมอยู่ให้บอลมาที่สุนิสาครับขอคืนหลังให้กับเพื่อนยังเล่นได้
เกิดได้เปรียบฝั่งโค้งหาประตูครับ
สุนิสา
เอาละครับผู้เล่น
ยก ยาวๆมาลูกนี้
แสงทองดาวบอลได้ขึ้นมาวัยรุ่น 90มาแล้วผู้เล่นด้านหน้าแม่ทางด้าน
โอ้โดนบางบอลออกไปครับ
เหนียว
ปากกา10ชูเสกครับ
เอาลงข้างล่างเลย
ว่าไม่จำเป็นยา
ขอบคุณครับที่นั่งเพราะถ้ายืนน้ำบังแน่นอนครับ
อย่ามาว่างมันในพื้นนึงแล้วขึ้น
ระวังเหลี่ยมด้วย ได้แผลก่อนลงนะแอนตาซินไม่แจกนะฮะ
ธีรกรนำลีครับวัยรุ่นยุค90ขึ้นมายังอยู่ที่ผู้เล่นด้านหลังครับของเดอะเบสนี้เอาละยกมาแล้วตรงนี้ตรงเลยครับแม่
ยังอยู่ที่เกมครับตอนนี้ สุนิสา เข้าป่ามันไปแล้วครับผู้เล่น
โอ้โหใจคอครับธีรพงศ์ประคองใจครับ
บอลสำรองไปแล้วฮะแต่ผู้เล่นนั้นเข้าป่ามันไปแล้ว อยู่ที่หมายเลข10ครับ ประสิทธิ์หาฤทัยถาวร เล่น ทุกรุ่นยกเว้นU12 เพราะอายุเกิน ประสิทธิ์มาแล้วกระโดดบอลให้กับเพื่อนลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับโดนดักบอลไม่ได้ที่ Back Market โยกเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านโอ้แล้วเกี่ยวบอลมาได้ลูกนี้ยังบังบอลได้อีกครั้งหนึ่งเอาตัวรอดมาได้ครับของทางด้าน Back Market ไปแล้วครับติดเครื่องแหวกมาเองลูกนี้ให้บอลมาเอากักกันเองลูกนี้ไม่ได้แหวกมาแล้วเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับทางด้าน Back Market วิ่งหน้าตั้งจีเลยทีเดียวหมายเลข9เอาบอลมาได้หรือเปล่าเอกชัยไม่ถึงครับโดนแย่งบอลมาได้ตัดบอลมาได้ยังอยู่ที่ Back Market อีกครั้งหนึ่ง Back Market เลาะเข้าซ้ายมาแล้วทะลุช่องมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับโดนดักบอลไว้ได้ดักทางถูกตอกส้นมาลูกนี้ก็ไม่โดนครับหล่อเฉยๆแต่ไม่โดนบอลให้บอลมาลูกนี้ไม่ได้ครับโดนจิ้มมา โอ้รักษาประตูเคลียร์เปิดบอลยาวๆครับ ตักบอลขึ้นหน้า Back Market เล่นง่ายๆขอบอลคืนหลังมาสั้นๆให้มาที่เอกชัยเอกชัยข้ามออกมา โยกตัดมาที่ขวา Back Market ทะลุช่องลอมาขวาครับ
เอาละครับวายุพักมานี่ ขึ้นนำอีกแล้วครับเป็นอีกทีครับ 2-0ครับ
โอ้โห ลอกตัวเองหนึ่งจังหวะครับอนันต์อีกครั้งหนึ่งให้บอลมาที่เพื่อนราชานนท์เข้าขวาแล้วส่องดูตรงตัวโอ้โหขวาหนึ่งเลยฮะบุญมีขันขาวครับผู้รักษาประตู บางบอลออกมาบุญมีขันขาวยังอยู่ เซฟจังหวะหลายๆจังหวะครับของทางบุญมีขันขาวโดดเด่นเหลือเกินกับตำแหน่งนี้ครับผู้รักษาประตู
มาดูที่สมชัยครับ สมชัย ของวัยรุ่นยุค 90ครับขึ้นมา ให้ผู้เล่นในหลังครับหมายเลข 13ครับ
ให้บอลไปที่เพื่อนครับของทางสุนิสาตัดไปที่ขวาขอขึ้นหลังมา
ให้มาที่วายุพัก ค่อยๆขยับขึ้นมาครับริมเส้น
เอาจังหวะนี้ยังไงแตะบอลยาวครับต้องคืนหลังให้ที่บุญมีขันขาว
มาครับหักมาสายมา ยกมาเข้าผู้รักษาประตู ยกไปเท้า
บุญมี
นะครับได้กดดันอย่างต่อเนื่องครับวัยรุ่นยุค90ขึ้นมาที่ให้สมชัยปล่อยให้กับหมาขาวครับ
ตัดไปที่ขวา เล่นง่ายๆครับตอนนี้สุนิสาไม่กดดันอะไรมากครับเอาแค่เสมอให้มาลูกนี้ประสิทธิ์หาไทยถาวรโอ้โหลูกนี้จบได้หรือเปล่าลูกนี้ยังอยู่เป็น
ที่วายุพัก ให้มา
super save โอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับไม่จบสกอร์ลูกนี้ฟาวล์
1-2ครับ1-2
โอ้โหสองจังหวะเลยครับไม่เข้าฮะจังหวะเมื่อสักครู่โอ้โห
เอาละครับผ่านไปคู่นี้ครับ
จากการประตูของธนประสิทธิ์หาฤทัยถาวรชนคานครับลูกเด้งออกมาดาบสองซ้ำ
VIP สนาม 2 ครับ คู่ต่อไปนะครับสนามที่ 2เตรียมตัวให้พร้อมนะครับรอบ16ทีมนะครับคู่ที่
ก็ยังเป็นเซฟครับ รอดไปครับของทางด้านแบล็กมาร์เก็ต
ตอนนี้เป็นคู่ที่6 ครับทูสปอร์ตเอ็กออนเอครับกับหลังบ้านยูไนเต็ดครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
ให้บอลมาที่เพื่อนโยกตัดเข้ามา อลงกรณ์หายมาที่เพื่อนแล้วตัดมาที่หมายเลข11ครับ ไปเล่นได้ให้บอลมาขวาลูกนี้ตัดบอลมาอีกแล้วครับของทางด้านยัดมาลูกนี้ก็โดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับอย่างที่บอกให้ท่านยืนแล้วบังแน่นอนครับ
เอาละครับเป็นมา บางเรียนวีรศิลป์ครับให้มา
บังผู้บรรยายครับผม
สมชัยส่งคืนหลังมาครับตั้งบอลใหม่
เอาเก้าอี้ให้นั่งไม่นั่งครับเอ้ยน้อง
ตั้งเกมกันใหม่ครับหมายเลข 13ขยับขึ้นมาไปทางด้านอุทัยจันแดงครับอุทัยให้มาที่สมชัยครับผู้เล่นหมายเลข8 เอาแล้วพาสุดแจ๋ว
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับผมเห็นครับ
ตรงนี้ไปไม่ได้ครับติดที่ประสิทธิ์ชูศรี
และยัดมาลูกนี้ยังอยู่ครับแล้วเข้าขวาโอ้โหเสาอีกแล้วโอ้โหซัดเต็มข้อเราเต็มแข้งชนเสาครับ โอ้โห มาอีกแล้วสองจังหวะเน้นๆแล้วฮะตอนนี้
บอลครับทางด้านอุทัยจันแดงครับ
99 เองยิงก็เต็มเสาครับเอกภพ
วัยรุ่นยุค90ครับแต่ที่บอลที่ริมเส้นฝั่งซ้าย
ลูกนี้แฮนด์บอลครับ
ดูมาแม่ทางด้าน ของวายุพักนี่มงเช็คเข้าไปเลยครับวายุพักอินทองนาครับ
ได้ไปลูกเล่นฟรีคิกครับตอนนี้ยืนอยู่นั่นคือประสิทธิ์หาฤทัยถาวร กำแพง2คนครับของทางด้าน Back Market
ได้เล่นจากกรอบเขตโทษของตัวเองครับ WFK ยังนำอยู่2-1ครับ ผู้รักษาประตูครับ
ประสิทธิ์ ขวายัดมาลูกนี้โอ้โหแล้วเกี่ยวติดด้วยครับแต่ว่าแถวสองเข้าขวามายิงยัดออกมาอีกครั้งตามซ้ายโอ้โห
วางบอล เกี่ยวมาแล้วเกี่ยวมาไม่ได้ครับทางด้านไพโรจน์
บินมาลูกนี้ไม่โดน โอ้โห
ผู้สวัสดิ์ครับ
โอกาสจบ3ครั้ง4 ครั้งซ้อนๆเลยครับแต่ยังจบสกอร์ไม่ได้
ขึ้นมาให้สมชัย แสงทองวางบอลไว้สมชัยกับสุธีสมชัยยกมาบอลไต่เส้นอยู่แป้งมีออกไปแล้วครับสมชัยแสงทองครับ
โอ้โห โอ้รักษาประตูเองวันนี้ทำงานหนักเลยครับของทางด้าน Back Market ครับ
โอ้ถ้าเจอตอน วัยรุ่นนี่ อย่างชั่วเลยครับสมชัยแสงทองครับ
เล่นมาสั้นๆครับให้มาที่เพื่อน
โอ้จากโรงเรียนก็ไปเป็นผู้รักษาประตูครับ
โอ้ตัดเข้ามารัชานนท์เปิดบอลสูงมาลูกนี้โขกสวนกลับไปได้ครับของทางด้าน
ขึ้นมา ประสิทธิ์ชูเสนไต่เส้นมาแม่ออกไปครับ
แต่สุนิสาลูกนี้ยังให้บอลได้ตากบอลมาโดนดักได้ครับของทางด้าน Back Market ลูกนี้ยังมีสุนิสา
คือโรงเรียนบึงยางประชาสรรค์ครับ
สอนอยู่ครับตามมาเล่นได้บังบอลได้ครับของทางด้านธวัชชัย
แล้วก็ตอน ลูกศิษย์ครับที่สนามหมายเลข
ลูกนี้ธวัชชัยขอบอลที่เพื่อนยังไงลูกนี้แบ็คมาร์เก็ตโดนบังบอลอยู่
12 มาเลยไปชมกันต่อครับหมายเลข 13 ลุยมา
ยังบังบอลยังเล่นได้อีกครั้งหนึ่งเข้าขวามาลูกนี้โดนจิ้มโอ้โห
ให้ทางด้าน ธีรพงศ์ ให้ไปทางด้านวายุพักมาทางขวายังไม่ออกครับค่อยๆขยับขึ้นมาต่อบอลขึ้นมาวายุพักแหวกบอลเอาเองและจังหวะนี้ผู้รักษาประตู ยังนิ่งดึงเกมไปช้าลงครับ ผู้รักษาประตูเปิดขึ้นมา ให้ระดับประกาศสิทธิ์ แปะให้ลูกนี้ทางวายุพักแต่บอลได้
ได้เป็นลูกตั้งเล่นจากเขตประตูครับบุญมีขำขาวโยกไปที่ขวาให้ไปที่ธวัชชัย
วายุพัก ไปสมชัยแสงทองมาแล้ว โอ้โหเกือบแม่น่าเสียดายครับ
ธวัชชัยโอ้ไม่มีผู้เล่นเข้าครับต้องโยกยาวมาลูกนี้ได้โค้งสวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับของทาง
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับสมชัยแสงทอง
Back Market ที่หมายเลข11ครับรัชานนท์ ได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้าน สุนิ
เปิด
สาเล่นมาสั้นๆแล้วตัดบอลเข้ากลางโยกข้างฟากมาทันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ยังเล่นได้ครับไม่ปล่อยให้บอลออกให้บอลโยกตัดเข้ามา โอ้โหลูกนี้ยิงมาเต็มซัดเต็มเลยครับประสิทธิ์ลูกนี้แต่ว่ายังมีตัวบล็อกตัวซ้อนอยู่ลงก่อน
บอลก็ได้เล่นครับทางด้านอุทัย แล้วก็ที่หมายเลข 13 อุทัยเปิด
ยังได้บอลครั้งหนึ่งครับของทางแบ็คมาเก็ตตัดบอลออกมา
ให้ทางด้านขวาครับวายุพัก
โยกให้บอลที่เพื่อนแล้วเอาลูกนี้คักกระเดครับโดนบังบอลอยู่แล้วให้บอลมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับโดนรอดเอาตัวรอดมาได้ครับไปแล้วครับตอนนี้
ที่ หมายเลข 10 มาที่ธีรกร เอาจะเริ่มฟาวครับธีรกร
วรวิทย์ลูกนี้ให้บอลมาดัดโอ้โหลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนนิดเดียวครับของทางด้านอนุภพพิษงาม
ทางด้านไพโรจน์ เข้าไป
เกี่ยวบอลไม่ได้เหมือนกันครับ
ธีรกรนำดีครับ โคตาวายุพักแปะมาลูกนี้ถลำไปแล้วครับทางด้าน ธีรพงศ์ประคองใจครับ
กลายเป็นลูกตั้งเล่นจากเขตประตูครับทางด้าน Back Market ยกมายาวๆมาลูกนี้ได้โขกเหมือนกันครับแต่ว่าโอ้ยังมีตัวซ้อนตัวเติมอยู่ครับยังตามมาเล่นได้ของทางด้านธวัชชัยโขกบอลทิ้งออกไปได้
ไอ้บอลมา
ของทางด้านสุนิสาครับ
วัยรุ่นที่90มาแล้ววายุพัฒน์เข้าทางขวายิงลูกนี้แล้วก็เฮ้ย โกล
ได้ทุ่มบอลครับของทางด้านแบ็คมาเก็ตและทุ่มมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับโดนดักบอลได้ตามกินเครื่องมาแล้วครับของทางด้านอนุภพโยกออกไปที่ขวาวีระจันตาขาววีระอีกครั้งหนึ่งวีระเข้าซ้ายวีระโยกตัดมา
ลูกแรกครับ 2-2 เอาเลยครับวัยรุ่นยุค 90มาเลยครับ 2-2ครับ
อนุภพมาที่วีระ
ไม่เสมอได้สำเร็จครับโดนเปิด
วีระเข้าซ้ายแล้วลองสองดูลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูปัดมาได้แถวสองยังไงเข้าขวาวืดลูกนี้ไม่โดนโอ้โหจังหวะนี้ประสิทธิ์
2-0 2-2
วันเล่เต็มๆครับแต่ว่าไม่โดนบอลฮะบอลหลุดหายออกมาตามเล่นได้ครับตอนนี้ BACK MARKET มีโอกาสได้สวนกลับบ้างโยกมาที่ขวาไปได้ไหมยังไงโยกโอ้โหเสียดายเลยฮะโล่งๆลองกดดูลองส่องดูครับของทางด้านหมายเลข8 ครับอนันต์สุขเสมอ
เดี๋ยวมา อยู่ที่ครับหมายเลข 6 อยู่ที่ ยังไง มาให้ด้านธีรพงศ์ โดนด้าน ประสิทธิ์ไม่ได้ หมายเลขไปเล่น หมายเลขจีนายังอยู่ที่กลางสนาม ให้บอลที่หมายเลข4ครับทางด้านอภิราดลแม่แข็งแกร่ง ได้ฟาวล์ครับอภิราดลครับ
ได้มีโอกาสได้ขยับครับตอนนี้ประสิทธิ์ หฤทัยถาวรยกมาลูกนี้ไม่ผ่านทางของบุญเรียบลงไปใหม่ประสิทธิ์บุญเรียบ โอ้โดนกระแทกหลุดออกไปครับของทางด้านทวีวัฒน์
ขึ้นบอลขึ้นมา
แข็งแกร่งเหลือเกินฮะทวีวัฒน์ฮะ
ให้ทางด้านสมชัยครับ สมชัยแสงทองให้ทางด้านธีรพงศ์
โอ้มีอาการบาดเจ็บครับหมายเลข8 ครับ
ทางด้านขวาขึ้นมาให้เพื่อนตั้งนี้มา
อนันต์สุขเสมอครับ สตาฟโค้ชเชิญนะฮะ
ไม่ถึงครับโดนตัดออกมายังอยู่ที่หมายเลข6ครับเอายังไงต่อกำมลหรือเปล่าครับสอดแสวง เปิดมาให้ทางด้านสมชัยวัยรุ่นที่90แล้วก็หมายเลข13ตั้งป้อมเลยครับแบบนี้เอายังไงต่อเอายังไงต่อยิงไปทางขวาได้ผ่านเสาสองออกไปครับ
โอ้ขาตึงเลยฮะตอนนี้ อาการบาดเจ็บครับของทางด้านอนันต์สุขเสมอครับ ก็ต้องเอาออกมาพักก่อนครับเพื่อปฐมพยาบาล ได้เป็นลูกเล่นนะครับตอนนี้
โอ้ยาวๆครับเอาครับลูก
สุนิสาครับ
นี้ทางด้านธีรศิลป์ครับเอาครับประกาศสิทธิ์ได้ยัดเข้ามาลูกนี้ของทางด้านประชาชน
สกอร์ยัง 0-0 ครับท่านผู้ชมครับ ประสิทธิ์ยกตัดมาลูกนี้บังบอลไม่ผ่านครับโดนอลงกรณ์ส่งไม่ได้อลงกรณ์แหวกมาเองอู้ลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านของประสิทธิ์ครับ
มาได้ สมชัยแสงทอง สมชัยว่าไงทางขวาเปิดมายังติดอยู่ต้องเคลียร์ครับแบบนี้ยกบอลมา
ฟาวครับจังหวะนี้
ออกในกลางสนามไปก่อนครับได้เป็นทุ่มของทางด้านวัยรุ่นยุค 90
ไหวไม่ได้เหมือนกันครับของทางด้านประสิทธิ์ ได้เป็นฟรีคิกครับ ของทางด้านสุนิสา
ได้เป็นลูกมุมธงครับ ของทางด้านวัยรุ่นยุค90ครับ
เป็นทางด้านหมายเลข99ครับ เอกภพ
สุภพจันอ่องนี่น่าจะไปทำหน้าที่
บุญปัญญา
ที่สนามอำเภอครับไปชิงอันดับ3ยังไม่เห็นครับแบบนี้
เรียกกำแพงครับเป็นกำแพง2คนฮะตอนนี้แบล็คมาเก็ตครับ
ผู้ช่วยสุภพจันอ่องครับ
เป็นทางด้านของเอกภพครับของทางด้านสุนิสา
มาครับบอลจากธีรพงศ์ยกมาธีรกรได้บอล
เอกภพยัดขวามาโอ้โหปัดได้ครับเข้าซ้ายโอ้โห ประสิทธิ์ลูกนี้รอดอีกแล้วครับ
ไม่ปลอดภัยยกบอลต่อ
ไม่จบสกอร์เหมือนกันเหมือนเดิม
ซ้าย โอ้โหไม่เข้ากรอบครับทางด้านธีรกรยิงครับ
โอ้ โอกาสยิงนั้นบ่อยเหลือเกินฮะ6 ครั้งต่อเนื่องนะครับตอนนี้ของทางด้านสุนิสาเองแต่ว่ายังจบสกอร์ไม่ได้ครับ ยังติดทางด้านของผู้รักษาประตูของทางด้าน BACK MARKET อยู่ฮะปัดออกมาได้ทุกจังหวะเหลือเกิน
ผู้รักษาประตูครับ
วางมาลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนดีดบอลออกมาอลงกรณ์โขกเข้ามาที่กลาง
วางบอลมาไปทางขวาครับ ไพโรจน์โมงออกมาหมายเลข3ดีบอลไปเล่นครับสมชัยแสงทอง
เก็บบอลได้ครับวัชริน
สมชัย ยังได้บอลอยู่ต่อครับธีรกรธีรกรให้เพื่อนทางขวาอุทัยจันแดงคู่
พอมาที่อลงกรณ์อีกครั้งหนึ่งอลงกรณ์แหวกมาลูกนี้ยังไงลูกนี้โดนบังบอลอยู่โอ้โหจังหวะเหลี่ยมครับระวังด้วยนะให้ลูกหลานใครเอ่ยโอ้ย
ได้ถึงบอลครับทางด้านเบนเคส
เกือบไปแล้ว
เสื้อสีขาว ลูกขึ้นมาอุทัยจันแดงโมงสกัดออกมา
เจอจรวดทางเรียบเข้ามาแบบนี้ครับ
ออกมาอยู่ที่ธีรพงศ์ธีรพงศ์ประคองใจไม่ให้ทางขวาครับ
ได้ไปลูกเล่นครับโอ้แล้วหลอกหนึ่งจังหวะให้บอลมาสั้นๆให้บอลมาที่ประสิทธิ์ลูกนี้
เรียกฟาวได้ครับหมายเลข 6ครับ น่าจะเป็นมือแล้วครับ
โดนกระแทกด้านหลัง เรียกฟาวล์ครับประสิทธิ์หฤทัยถาวร
เอาเลยครับออกมาเองครับผู้รักษาประตูครับ วางบอลแน่นๆครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเอลิก
กดแล้ว
เรียกกำแพง
โอ้ผ่านเสาสองไปครับ
สองคนครับเหมือนเดิม BACK MARKET ครับตามสูตร
เช็คครับทางด้านซิตี้ครับ เป็นเจสินครับเสาห้าจันแดงครับ
ยืนอยู่ตรงนี้มีวีระจันตาขาวครับและทางด้านของธวัชชัย
ว่าจะมาเชียร์ลูกสาวครับแต่ว่าได้ลูกนี้ของลูกนี้
ซ้ายนั้นเป็นทางด้านของวีระ
สาลีเป็นเจสินครับ
ยกซ้ายมาลูกนี้โอ้โดนโคครับ
ให้ไปที่อุทัยจันแดง
ทิ้งออกไปได้เป็น corner
อุทัยจันแดง เอาละครับเล่นฝั่งขวาแล้วครับตอนนี้ครับ
ของทางด้าน SUNISA ครับ
ทางด้านสมชัยแสงทองให้เพื่อนมาได้เก้าเอาละครับกำลังแจ๋วเลยครับลงไปใหม่ครับทองใบจันแดง ทองใบ
คู่ที่ 13 ในรายการครับคู่ที่14เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ก็นี่เป็นผู้สาประตูของด้วยนะครับ ไพโรจน์
คู่ที่14ครับประเภทเยาวชนชายฮะ
เดินมาครึ่งสนามครับ ทองใบกับทางด้านไพโรจน์นี่
สนามหนึ่งนั้นเป็นทางด้านของหลังเถียงเอกมวยบ้านนอกพบกับทางด้านแต้ซิตี้นะครับ
ประสิทธิ์ชูศิลป์ครับ อยู่ที่บอล ทางด้านลูกฟรีคิก
หลังเถียงเอกมวยบ้านนอกพบกับทางด้านแต้ซิตี้ครับ
จากฝั่งของตัวเองครับ ประสิทธิ์ ขาซ้ายอัดมาแล้วตรงนี้โอ้โหต้องเอาออกไปก่อนครับไม่รับครับ
ส่วนสนาม 2ครับ รุ่น 16 รอบ16 ทีมครับพียูสปอร์ตเอ็กตองเอพบกับทางด้านหลังบ้านยูไนเต็ด โอ้หลังเถียงและหลังบ้านเข้ารอบหมดฮะ16ทีม ได้เป็นลูกทุ่มครับอลงกรณ์ทุ่มข้ามฟ้าออกไปให้กับเพื่อน ตามไปเล่นได้ครับวัชริน
เดินมา
โยกตัดเข้ามา
เป็นที่อุทัยเอาแล้วไปลุ้นที่การสวนขึ้นมา
โอ้ลูกนี้ยังจึงยังหลอกเอาตัวรอดไปได้หรือเปล่าครับของท่านทวีวัฒน์ทุ่มมาสั้นๆให้บอลมา
ให้ไปที่อุทัยแสงทองจะวิ่งมาทางขวาเอาแล้วสมชัยสมชัยว่าไงสมชัยเองสมชัยยังได้อยู่ยังได้อยู่ไปมาสมชัยว่าไงยิงมา
โยกตัดเข้ามาครับวัชรินให้บอลไปที่อลงกรณ์ทะลุช่องไปแล้ว ยังไงลูกนี้เปิดออกไปที่ขวา
โอ้ไม่ถึงครับ โอ้โห
ยัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านกระดกด้วยซ้ายยังไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านธวัชชัยประสิทธิ์หฤทัยถาวรประสิทธิ์ลูกนี้บังบอลให้กับเพื่อนเล่นแต่ว่าไม่มีจังหวะมาที่อลงกรณ์ตากบอลมาลูกนี้ประสิทธิ์ขยันฮะประสิทธิ์ยังตามบอลเล่นได้ประสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งประสิทธิ์คืนบอลให้กับทางด้านของวีระจันตาขาวและโยกตัดออกมา
ธีรพงษ์เคลียร์ไปก่อนครับ
ถ่ายบอลมาแล้วฮะตอนนี้ติดเครื่องได้หรือเปล่าทางด้านเอกภพอีกครั้งหนึ่งเอกภพย้อนกลับหลัง
วัยรุ่นที่ 90 ทุกบอลทีเดเคสครับเบเดเคส
ให้บอลมาที่อนุภพ โยกตัดเข้ามาที่วีระจันตาขาวไปที่ธวัชชัย
ประสิทธิ์ชูศิลป์ ไปที่ไพโรจน์
ถ่ายบอลออกไปที่
ต้องเคลียร์ไปก่อนครับธีรกร
เอาพื้นที่ แม่นไว้ก่อนครับแล้วโยกตัดเข้ามาครับโยกตัดเข้ามาที่อนุภพอีกครั้งหนึ่งอนุภพเข้าขวาแล้วยกโอ้โห ลูกนี้ โอ้ทำบอลต่อบอลกันมาดีนะฮะแต่ว่าจังหวะเล่น ยกแบบนี้เพื่อนตามไม่ทันครับ
หนุ่มบอลมาครับ
บอลมา โยกตัดเข้ามาครับยังเป็นเกมของทางด้าน Black Market แล้วเปิดยัดมาลูกนี้ตรงตัวบุญมีขันขาว เล่นเร็วครับให้บอลมาที่เพื่อนแล้วโยกตัดเข้ามาลูกนี้โดนโขกสวนกลับมา Black Market ลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับของทางด้านวรวินเปิดบอลมายาวๆทะลุช่องมาแล้วครับวีรวัฒน์สายยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนแซดจิ้มออกมาก่อนยังตามมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งวรวินไปเองวรวินเข้าซ้ายเลาะเข้าซ้ายยังไงมีลูกนี้วีระจันทร์ขาวตามมาเล่นไว้ได้อนุภพอีกครั้งหนึ่งของทางด้าน
โยกบอลมาครับ
SUNISA ให้บอลมาเอาแล้วยัดมาลูกนี้เรียบร้อยจนได้ครับ
มา ครับทางด้าน
หน้าไม่ยิงหน้ายิงไม่ได้ฉันขอยิงเองโอ้โหขึ้นจากหลังเลยฮะ
ให้ทางด้าน
เป็นทางด้านของหมายเลข14ครับ
ว่ายังไงเจอพล
วนออกมาแล้วฮะยังติดเครื่องได้หรือเปล่าของทางด้านโอ้โห Black Market ครับแล้วเปิดบอลลูกนี้หลุด
เป็นลูกฟาวครับไพโรจน์ครับ
ข้าออกมาครับ ได้เป็นลูกเล่นครับของทางด้าน SUNISA ครับ ทุ่มมาขึ้นหน้าให้กับเพื่อนครับตามมายังบังบอลลูกนี้เสียครับให้กับทางด้าน Black Market ครับได้ทุ่มอลงกรเล่นเร็วตัดเข้าไปที่ซ้ายเลาะเข้าซ้ายแล้วสองลูกนี้บอลมีขันขาวจับไม่อยู่ต้องปัดออกมา โอ้แล้วยังเป็นเกมบุกนะครับของทางด้าน Black Market ครับตอนนี้เสื้อสีเหลืองกางเกงสีแดงชัดเจนครับ ให้บาที่ Black Market ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งเลาะได้หรือเปล่าครับวัชรินทร์โยกให้กับเพื่อนเข้าขวาแล้วยิงเอาบนนี้เรียบร้อยเอาไม่อยู่ปาดเข้าข้างตัวเองไปเฉยเลย
แต่ตรงนี้
โอ้ยหุ่นสาใจ
สาใจ
โอ้ ย
เจ้าของ
ในการที่ว่า
โอ้ย
มาแล้ววาย
เอาแล้วฮะตอนนี้ตีเสมอขึ้นมาครับเป็น1-1
เหลือเชื่อ
แบล็กมาร์เก็ตครับ
เหลือจะเชื่อและก็เหลือเชื่อเลยครับตรงนี้
โอ้โห
อ๋อเราปัดบ่ออก
ยิงแบบนี้ครับส่องไกลๆเลยครับบุญมีขันขาว
ปัดบ่ออก
จับไม่อยู่ดักถูกทางแล้วด้วยครับแต่บอลมันปลิ้นเข้าไปเลยฮะ
วางไปเลยแล้ว
วางออกมาครับของทางด้าน SUNISA
ทุบออกมา
เกม1-1ครับตอนนี้สูสีเหลือเกิน
สมชัย
มีโอกาสได้สวนกลับแล้วครับ
ให้มา
ด้านของ Black Market เองส่องไกลอย่างเดียวแล้วเปิดบอลยัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับยังดักบอลไม่ได้
ขวามี
โขกลูกนี้โอ้ยกักกันเองชนกันเองยังได้บอลครั้งหนึ่งครับของทางด้าน SUNISA ไม่ปล่อยให้บอลออกไปที่พิชิตชัยฝูงใหญ่พิชิตชัยขอมาสั้นๆเข้าซ้ายยังไงให้บอลมาขวาแล้วยิงยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่งให้บอลตามมา
วานิพัฒน์
ยังโยกอยู่เข้าซ้ายบังแล้วยิงโอ้ย ส้มเหลือจะหล่นครับคมชาน
โอ้
โอ้โห
เหลือจะเชื่อ
โล่งๆเลยด้วยครับแล้วแปรข้ามคานออกไปครับ
โดนยาวไปอุทัยจันแดงโอ้โหครับร่างกายนี่ฟิตเปรี้ยทีเดียวครับอุทัย
แบล็กมาร์เก็ตรอดวุฒิ โอกาสขึ้นนำมานะฮะแต่ว่ายังจบไม่ได้เหมือนกันครับของด้าน SUNISA โอกาสยังมีให้ต่อเนื่อง
งั้น เหนียวจริงๆครับหัวหน้าทางด้านสมชัย
คู่ต่อไปเตรียมตัวได้เลยนะครับทำเวลาให้หน่อยแล้วกันนะครับ
ได้ ได้คนละ
สนามหนึ่งครับเป็นทางด้านของหลังเถียงเอ็กมวยบ้านนอกครับ
ต่างคนต่างเพื่อนครับโอ้แดงแล้วครับตอนนี้
พบกับทางด้านแต้ซิตี้โอ้เวลาตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสุดๆเหลือเกินครับ
สุดๆครับ VIP ของเรา
16 นาฬิกากับ 45 นาที
ประชาจากใจสุดๆครับยกนิ้วให้
เกือบ 5 โมงแล้วฮะ
นะครับ
เมื่อวานทำเวลาได้เร็วหน่อยครับ 5 โมงครึ่งจบ
สมชัยไปมาครับ ไปมาที่ จิรพงศ์
แต่วันนี้โอ้มีขยับแน่นอนครับ
ให้มาจิรการยิงบอล ยังอยู่
ได้เป็นลูกเล่นครับ สุนิสา เปิดโอ้โห
โอ้ยนึกว่าโคตรเดียวครับ
ลูกนี้หายเลยครับเข้าป่ามัน
สามประตูครับ
โอ้โหวางเท้าครับ นี่ถ้าเป็นสนาม
เปิดมา
11 คนคงสบายครับ
ทุ่มไป สักกรินเบญจศิลป์
ได้ทุ่มครับขอต้อนรับได้มาเก็ตแล้วทุ่มบอลมาลูกนี้ยังบังบอลได้อยู่ ยังเก็บเกี่ยวมาได้ แล้วโยกตัดออกมาลูกนี้ไม่ทันแล้วครับได้เป็นลูกทุ่มของทางด้าน Black Market อย่างที่บอกครับแผลเดียวสำหรับ Black Market นั่นคือต้องชนะเท่านั้นครับเพื่อเข้าสู่รอบต่อไป
ธงชัย
ส่วนทางด้านสุนิสายันแค่เสมอเท่านั้นเองเอาแล้วแหวกมาแล้วผ่าน 2 ผ่าน 3มาลูกนี้ได้ไหมลูกนี้ยังไงให้บอลมาโอ้
เปิดมาสุธี ที่ไปชื่อเสียง เซด้าสุธีอุทัยธานี
ยเหลือจะเชื่อพี่เลิกเล่นแต่พี่เอ๋ยโอ้ย โอ้ยเนาะ
เสมอกัน 2-2ครับ
เหลือใจดิ โอ้ย มา3คนครับจบไม่ได้ เอาตัวรอดไปได้ครับ แม่ให้สัญญาณแล้วฮะเป่าฟาวแล้ว
เอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับ
โอ้ยพี่เอ๋ย
ผู้ตัดสิน
สองสามลูกกันนะเนี่ย
เหลือใจผู้บรรยายยังเหลือใจเลยพี่
เสมอกันไป 2-2ครับไปรุ่นจุด 90
จบไม่ได้ครับ โอกาสขึ้นนำแบบหายห่วง โอ้โห
เอ็กเพรสครับ โอ้สุดยอด super save ครับพี่ครับ
หายแล้วครับตอนนี้เสมอกันอยู่1-1ครับ โอ้ยคู่ต่อไปเตรียมตัวได้เลยนะฮะหลังเถียง FC หลังเถียงครับมวยบ้านนอกพบกับแต่ซิตี้ครับสนามหนึ่งเตรียมตัวเลย
โอเคครับ
ยัดมาลูกนี้ข้ามคานครับสนาม2พียูสปอร์ตเอ็กตองเอพบกันหลังบ้านยูไนเต็ดครับเตรียมตัวได้เลยทำเวลาให้ด้วยแล้วกันนะฮะ เชิญครับเชิญฮะนักกีฬาครับถ้าพร้อมแล้ว ที่กองหน่วยการได้เลยครับ ทำเวลาให้หน่อยแล้วกันครับท่านฮะ โยกตัดเข้ามาครับตอนนี้ยังอยู่ที่เกมครับเป็นทางด้านของสุนิสาโยกตัดเข้ามาได้ไหมตอนนี้พี่ชัยมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง โอกาสสุดท้ายของพวกคุณหรือเปล่าครับสุนิสายังอยู่ที่ Black Market ไม่ยอม จบเกมเสมอกันไปครับ1-1เป็นผลดีสำหรับทางด้านของสุนิสาครับเก็บ2แต้มจาก2นัด ส่วนทางด้านของ Black Market 2นัดเก็บได้1แต้มครับก็คงจะเป็นทางด้านสุนิสาครับที่เข้ารอบต่อไป
โอ้ยตั้งสองสามลูกยังไม่ได้อยู่
1-1ครับ เสมอกันนะฮะ 1-1ครับสุนิสาและแบล็ค
ได้เข้าอยู่ได้เข้าอยู่
สนาม 2
มาร์เก็ต